วิธีเปลี่ยนชื่อ Facebook ง่ายๆใน 1 นาทีให้เราเข้า Facebook ของเรานะคะ แล้วกด 3 ขีดด้านขวามือบนค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะ เราจะไปดูด้านล่างของหน้านี้กันนะคะ จะมาเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ ให้คลิกนะคะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดที่การตั้งค่าค่ะ ก็หน้านี้ให้ดูด้านบนนะคะ จะมีคำว่าข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีคลิกค่ะ แล้วก็จะมีชื่อนะคะ แล้วก็ชื่อโปรไฟล์เราคลิกนะคะ ก็จะมีให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ แต่บังเอิญว่ารถเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาก็เลยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ในขณะนี้ต้องรอ 60 วันนะคะ ก็คือ 2 เดือนนั่นเองนะ ถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนในหน้านี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีชื่อนามสกุลนะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะ มันจะมีให้เปลี่ยนเป็นชื่อเราเนาะ ชื่อจริง ชื่อกลาง นามสกุลแบบนี้นะ แล้วก็กดบันทึกง่ายๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ต้องขออภัยที่รถเปลี่ยนไม่ได้แล้วเนาะ ก็มาโชว์วิธีการเข้าไปใน เส้นทางที่จะไปเปลี่ยนชื่อเนาะ ก็ เราเปลี่ยนเสร็จกดบันทึกนะ แล้วชื่อก็จะเปลี่ยนรวดเร็วมากนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rose Review ด้วยค่ะ